สงครามจบแล้ว ข้าไม่เคยสนใจเรื่องสงครามระหว่างประเทศ <laughs> แต่เพราะสงครามนั้นทำให้หมู่บ้านหลายพันแห่งถูกทำลาย เจ้าเองก็เป็นอัศวินที่พรากชีวิตในสงครามเหมือนกัน ทำไมถึงตำหนิข้า ชักดาบของเจ้าออกมา แล้วมาจบเรื่องนี้กันดีกว่า หยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าเองก็มีศัตรูเช่นกัน โอ๊ย โอ๊ย คาเนเลียน บังอาจ <laughs> อย่า คาเนเลียน อยากตายจริงๆใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ไม่มีใครมารบกวนแล้ว ทำไมหุ่นเชิดอย่างเจ้าถึงกล้าเข้ามาขวางข้า อีคาเทลไม่ใช่หุ่นเชิด <laughs> ข้าต้องเป็นคนจบการต่อสู้เอง เจ้าคอยคุ้มกันท่านจูลิเทนเถอะ ท่านลีทราบแล้ว สู้เพียงลำพัง เจ้าไม่ควรมั่นใจขนาดนั้นนะ เซริตตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ้ากำลังวางแผนทำอะไรกันแน่ ข้าแค่ทนเห็นเจ้าเล่นเป็นอัศวินไม่ได้เท่านั้น นี่เจ้าหมายยาย อัศวินหญิงลีดิทริสจะต้องจบชีวิตลงในวันนี้ Dragon Lady ตอนที่ 13ทำไมเจ้ายังยึดติดกับอดีต อดีต เจ้าไม่รู้เลยเหรอ ว่าทำอะไรลงไป ตายไปซะ ทำไมเซริตต้องทำถึงขนาดนี้ อัศวินใช้แขนของตนเพื่อผลประโยชน์ของประเทศหรือครอบครัว แต่เซริตที่เป็นอัศวินถูกเนรเทศทำไปเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น ท่านจูลิเทนดูแตกต่างจากอัศวินคนอื่นๆ ท่านดูคล้ายผู้ที่ไม่ยึดติดกับสิ่งใด จึงสามารถเลือกทางเดินในเส้นทางของตนได้ ได้มองท่านจูลิเทนแล้ว ข้ากลับรู้สึกอับอายตัวเอง ใช้นามอัศวินหลวงแต่กลับไม่ตั้งใจฝึกฝน ข้าก็ทนเห็นเจ้าเล่นเป็นอัศวินไม่ได้ อัศวินลีดิทริส เจ้าจะต้องตายที่นี่วันนี้ บางทีสิ่งที่เซริตต้องการอาจจะเป็น <sighs> อัศวินหลวง หยัดยืนเบื้องหน้าอัศวินที่ถูกเนรเทศยังยากลำบาก ฉายานักล่าสีครามคงสูญเปล่าแล้ว นับจากนี้ไป อัศวินหญิงลีดิทริสจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว เฮ้ย อีคาเชล ทำไมเจ้าขัดคำสั่งข้า ผนึกคงอยู่เพื่อปกป้องผู้เป็นนาย นี่เจ้า อย่า อีคาเชล เจ้าจู่โจมข้าเพื่อประโยชน์ต่อผู้ที่เป็นนายที่น่าสงสาร ดูท่าเจ้าจะเป็นหุ่นเชิดยิ่งกว่าที่ข้าพูดไว้ ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า เพราะข้าชื่นชมในตัวเจ้า แต่เจ้าก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำ พวกเรายังสู้ไม่จบ อย่าได้ลากผู้อื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง <laughs> ในที่สุดข้าก็ได้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคย มนุษย์ลีดิทริสผู้ซ่อนใบหน้าอัศวินเอาไว้เสมอ ฮะ คาเนเลียน ดูท่าเจ้าจะปลุกมิท่านไม่ได้ด้วยซ้ำ ถ้าจะเรียกว่าแก้แค้นก็คงไม่เหมาะ เพราะงั้นไปตายซะ กาแรง โปรดติดตามตอนต่อไป